สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยเป็นไงเป็นกันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีผ้าห่มแล้วก็เตียงแล้วก็หมอน อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ มีหมอนแล้วก็มีโซฟาแล้วก็มีทีวี อันนี้เป็น ห้องแต่งหน้านะคะ นี่ห้องแต่งหน้ามี อันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ มีหมวก มีเกง มีเสื้อ อันนี้เป็นสแกรนนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้า พวกนี้ก็จะเป็นเออ พวกหวีผมบาร์บี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสองอันแล้วก็มงกุฎ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ นี่มีตั้ง มีอาหารเช้า มีอาหารเช้าแล้วก็มีอาหารตอนเย็นนะคะ
แล้วก็รีวิวบาร์บี้ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้างล่างของบาร์บี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าใส่บาร์บี้ของเรา นี่นะคะ
บอกชื่อด้วยนะ
อันนี้ชื่อ ซินเดอเรลล่า อันนี้ชื่อแอเรียต อันนี้ชื่อเออมันเป็นผมจุกอะค่ะ พี่หนูมัดให้ ตัวนี้มันชื่อเออ เอออะไรนะคะของ มันก็ชื่อแอเรียนเหมือนกันแต่เป็นแอเรียนตัวน้อง โอ้ส่วนตัวนี้ผมยุ่งมาก มันชื่อเออ แอนาบิซ่านะคะ แต่ตัวผมยุ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้องค่ะ นี่น้องของตัวนี้ค่ะ ชื่อคิปปี้แฮปนะคะ นี่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เก็บของของบาร์บี้นะคะ มีพวกรองเท้าแล้วก็หนังยางแล้วก็พวกนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ